ไปว่าไปหรอกไปยาก
นี่ค่ะ พระมหาเจดีย์วัดหลวงตามหาบัวนะคะ นี่เป็นด้านหน้านะคะ ค่ะ ไปชั้นที่สองกันค่ะ ที่มองเห็นเป็นวิหาร นั่นค่ะ มองไปเลยค่ะ จะเป็นวิหารค่ะ นี่พระมหาเจดีย์ค่ะ ต่อกับพระวิหารนะคะ ที่เราเดินนี่เป็นชั้นสองนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวจะพาขึ้นไปชมข้างในนะคะ เชิญค่ะ บันไดทางขึ้นมียังไงคะปู่ เข้าไปข้างในได้ไหมคะ
ได้
ใส่หมวกได้ค่ะ ถามแล้ว ใส่หมวกได้ค่ะ ตอนจะไหว้พระค่อยถอด เป็นหินอ่อนทั้งหมดเลยค่ะ เห็นไหมคะ นี่คือหินอ่อนนะคะ สถาปัตยกรรมค่ะ เป็นวิหารค่ะทางโน้นประตูสวยงามมากค่ะ นี่ค่ะ ประตูเข้าพระมหาเจดีย์ค่ะ นี่เป็นหินอ่อนค่ะ เย็นมาก ประตูอีกด้านนี้ด้านหน้าค่ะ ข้างในยังไม่เปิดเข้าให้เข้าไปนมัสการนะคะ เดินชมรอบนอกได้ค่ะ วันนี้วันที่ 11 ค่ะ 11 ธันวาคม 2564 นะคะ เชิญค่ะ แล้วเราจะพาไปตรงโน้นค่ะ ที่เรามองเห็นก็คือพระวิหารนะคะ นั่นค่ะ ปู่คะ อยากได้ลูก โอ้โห สวยมากค่ะ สีขาว
ไม่ได้ใส่แว่น
โทนสีขาว
แสงเข้าตา
ใช่ไหมคะ
ใช่
แสงแดดจัดมากค่ะแต่
แสงเข้าตา
ข้อปฏิบัติในการเข้ามาชมนะคะ ห้ามใส่เสื้อแขนกุดหรือเสื้อกล้ามมานะคะ ไม่ว่าจะเป็นชายหรือหญิงค่ะ อันนี้คือชั้นที่1ค่ะ ไปค่ะ ไปค่ะ ลงไปเลยค่ะ สวยมากค่ะมุมนี้ ค่ะ มุมนี้นะคะ พอแล้วเออค่ะ ตรงนั้นแหละค่ะ หนึ่ง สอง โอเค มาค่ะ อันนี้คือชั้นหนึ่งนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ สวยค่ะ ค่ะ นู่นค่ะ ไปข้างหน้าเลยจ้ะ ไป เพื่อนรออยู่ข้างหน้า
หินเย็นเพิ่นว่า
หินเย็นใช่ไหมคะ
หินเย็น
ดูค่ะ สวยงามมากเลยค่ะ ที่เราเห็นคือวิหารนะคะ ตรงที่เรายืนก็คือเป็นพระมหาเจดีย์ค่ะ นี่ค่ะ โอ้ สวยงามมากเลยค่ะ ค่ะ ค่ะ นี่ด้านหน้านะคะ ตรงที่จอดรถค่ะที่เรามองเห็นนะคะ